สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ เรามีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เนี่ยเป็นพระวจนะที่หนุนใจเรานะครับแล้วก็ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็อันตรายหรือหวาดกลัวหรือทำให้ไม่สงบเนี่ยพระคัมภีร์วันนี้ก็อยากจะหนุนใจเรานะครับพระคัมภีร์วันนี้อยู่ในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่นะครับสดุดีสามสิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้บอกว่า จงเข้มแข็งและให้ใจของพวกท่านกล้าหาญเถิด ท่านทุกคนผู้รอคอยพระยาเวห์ นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงบอกว่า ใครก็ตามที่รอคอยพระเจ้าพระเยโฮวาของเราเนี่ยนะครับ ให้เราอ่ะ มีใจที่เข้มแข็ง นะให้เรามีใจที่กล้าหาญนะ ทำไมล่ะเพราะว่าการที่เรารอคอยพระเจ้าเนี่ยหมายความว่าเรารอคอยการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ เราคอรอคอย การแก้ปัญหาของพระเจ้า รอคอยการทรงนำของพระเจ้าที่จะมาถึงเรา นะครับในเวลาที่เราเกิด วิกฤตการณ์บางอย่างในชีวิตของเราเนี่ย นะเป็นเวลาที่อาจจะทำให้เราเนี่ยจิตใจ หดหู่ โศกเศร้า หวาดกลัว แล้วก็บางคนถึงกับหมดหวัง แล้วไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อยังไงและไม่รู้จะทำยังไง แล้วคิดไม่ออก หรือภาษาไทยเรียกว่าไปไม่เป็น ไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาจะจัดการยังไงเพราะว่าตกอยู่ในความวิตกกังวล ตกอยู่ในความหวาดกลัว ฉะนั้นคนที่อยู่ในสภาพที่เป็นวิกฤตแบบนี้ นะ จำเป็นจะต้องมีคนมาช่วย แล้วคนที่รอคอยพระเยโฮวาหรือพระยาเวห์เนี่ย เขาเหล่านั้นคาดหวัง การช่วยเหลือของพระเจ้าคาดหวังการที่พระเจ้าจะทรง อวยพรเขาคาดหวังการที่พระเจ้าจะนำชีวิตของเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือตรงไปหรือกลับหลังหัน พี่น้องครับหลายๆครั้งชีวิตของเราอะ มาถึงจุดตรงเนี้ย ที่เราหวาดกลัวแล้วก็วิตกกังวล แล้วก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หมายความว่าบางคนถึงกับ กลายเป็นโรคเครียดบางคนถึงกับป่วย บางคนถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า บางคนถึงกับหมดอาลัยตายอยาก นะเป็นโรคชนิดหนึ่งเรียกว่า พี ที เอส ดี เนี่ยหมายความว่าวิกฤตการณ์อันนั้นอ่ะประสบการณ์อันนั้นทำให้เขา ทิ้งหมดทุกอย่างอะไรจะเกิดก็เกิดอะไร ใครจะเสียหายใครจะเป็นยังไงไม่สนใจ ลูกจะเป็นยังไงก็ไม่ไม่ไม่ ไม่คิดตัวเองจะเป็นยังไงก็ไม่คิดคนที่เขารักจะเป็นไงก็ไม่คิดแล้ว คือเขาทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไง พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นแบบนี้พระคัมภีร์บอกนะครับประสบการณ์ของผู้เขียนในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ หนุนใจบอกว่าให้ทุกคนที่รอคอยพระเยโฮวาเนี่ย รอคอยการช่วยเหลือการช่วยกู้การทรงนำของพระเจ้าการแนะนำการปกป้องที่มาจากพระเจ้าเนี่ยให้เราเข้มแข็ง ไม่ต้องให้เราหดหู่ไม่ต้องให้เราหวาดกลัวไม่ต้องให้เราซึมเศร้าไม่ต้องให้เราวิตกกังวลไม่ต้องให้เรา จิตตกแต่ให้เราเข้มแข็งและให้จิตใจของเรากล้าหาญ กล้าที่จะเผชิญเพราะว่าผู้ที่ไปกับเราคือพระเจ้าผู้ที่นำหน้าเราคือพระเจ้าจอมโยธา ผู้ที่จะให้คำแนะนำคือพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยสติปัญญา พระเจ้าผู้ทรง มหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าที่เป็นป้อมปราการ กษัตริย์ดาวิดเคยเขียนเอาไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามบอกว่า แม้ข้าพเจ้าเดินอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราช เขาก็ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขา พี่น้องครับให้เราคนที่รอคอยมั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา การอยู่ด้วยของพระเจ้าจะทำให้เราได้รับกำลังใจการอยู่ด้วยของพระเจ้าจะทำให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า แล้วยินดีที่จะมอบ ทั้งหมดแม้กระทั่งชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และเรารอดูการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในสดุดีบทที่ยี่สิบสามยังบอกว่าพระเจ้าเตรียมสำรับอาหารเนี่ย ต่อหน้าต่อตาศัตรูของเขา พระเจ้า อวยพรเขาเจิมศีรษะเขาด้วยน้ำมันแล้วขันน้ำของเขาก็ล้นอยู่ เพราะนั้นเราจำเป็นต้องมองพระเจ้าจำเป็นต้องรอคอยพระเจ้าและในช่วงที่รอคอยนั่นน่ะช่วงที่รอคอยซึ่งเราไม่รู้เพราะเราไม่เข้ามาเราไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่เราวางใจได้ว่าต่อให้เป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าพระเจ้าก็จะช่วยเราผ่านพ้นไปได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลาแห่งการรอคอยเป็นช่วงเวลาที่ <coughs> อาจจะทำให้เรากุ้มใจทำให้เรา วิตกกังวลทำให้เราลนลานทำให้เรา แก้ไขปัญหาไม่ถูก ก็ไม่เป็นไร พระคัมภีร์บอกให้เราเข้มแข็งและให้เรากล้าหาญ เหมือนโยชูวาเนี่ยจะเข้าตีเมืองเยริโคที่เขาเห็นคนตัวใหญ่กำแพงเมืองหนาอาวุธของเขาใหญ่ดีมาก แต่ โยชูวาวางใจเพราะว่าแม่ทัพจอมทัพนั่นคือพระเจ้าของพระองค์มาจากพระเจ้าจะนำเขา ที่นั่นเป็นพระบุตรของพระเจ้าอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้าไปเขาก็นมัสการและเขาเชื่อฟังทุกอย่าง เขามีใจที่มั่นคงเข้มแข็งและกล้าหาญ ฉะนั้นวันนี้พระเจ้าของเราหนุนใจให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไว้ใจได้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ พึ่งพาได้ พระองค์สามารถสงบพายุที่อยู่บนเรือ ที่ขณะที่พระองค์หลับแล้วก็สาวกก็พายไป แล้วพายุใหญ่ที่ทำให้สาวกวิตกกังวลมากจน ไม่รู้ทำยังไงเลยต้องปลุกพระองค์ พระองค์สามารถสงบลมพายุได้ พระองค์ก็สามารถสงบลมพายุ ในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการเงิน นะ เรื่องการเรียน เรื่องอนาคตของลูกของตัวเอง เรื่องการกินอยู่ เรื่อง หลายหลายเรื่องทุกเรื่องในชีวิต พระเจ้าสามารถช่วยเราได้ พระคัมภีร์โรมบอกว่า พระเจ้าไม่ได้หวงพระบุตร องค์เดียวของพระองค์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ดีที่สุดที่ไม่สามารถเปรียบกับอะไรได้อีกให้กับเรา ฉะนั้นพระเจ้าจะไม่หวงสิ่งดีอะไรไว้ หรือกันสิ่งดีอะไรไว้เก็บไว้ไม่ให้เรา พระองค์จะให้เราหมดเพราะว่าที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์ที่สุด พระองค์ยังประทานพระบิดายังประทานให้มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา เพื่อจะช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของ ความบาป อำนาจของวิญญาณชั่ว อำนาจของซาตานที่ทำลายเรา เพื่อให้เราสามารถคืนดีกันกับพระเจ้า เพื่อให้เราสามารถอธิษฐานโดยตรงผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระเจ้าช่วยเรา พระเจ้ารักเรา ดังนั้นการที่เรารอคอย การที่เราหวังใจในพระเจ้า ที่เราเพ่งดูในพระเจ้า แล้วช่วงที่เราก็คือพระเจ้าของเรา แต่ช่วงที่เรารอคอย เราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อ ซึ่งจะทำให้เราเข้มแข็ง และทำให้เรากล้าหาญ ที่เราจะเดินผ่านเส้นถนนเส้นนี้ที่พระเจ้าให้เราเดิน ถนนชีวิตของเราที่เราต้องเดินบนเส้นนี้ ใครเดินแทนเราก็ไม่ได้ เราหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเส้นทางที่เราต้องเดิน เราจะเดินด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ถนนที่พระเยซูต้องเดินก็คือ ถนนที่ไป ภูเขาโกลโกธา เส้นนั้นเป็นเส้นที่ยาก แต่พระเยซูก็เดินไปด้วยความเข้มแข็งพระองค์ไม่ปฏิเสธน้ำพระทัยพระเจ้า เดินไปด้วยความกล้าหาญ แล้วพระองค์ตรัสบนไม้กางเขนว่า สำเร็จแล้ว พี่น้องครับชีวิตของเรา เรามีถนนที่เราต้องเดินซึ่งแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แต่ในช่วงที่อันตรายที่สุดในช่วงที่ยากที่สุดพระเจ้าก็ยังอยู่กับเราในช่วงที่สบายที่สุดในช่วงที่ปลอดภัยที่สุดพระเจ้าก็ยังอยู่กับเรา เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะรักษาความเชื่อของเราขอพระเจ้าช่วยที่ให้เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าองค์หนึ่งที่รักเรามากที่ไม่เพียงแต่ยกโทษบาปให้เราแต่พระองค์ยังบอกว่าคนที่ ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักให้มาหาพระองค์พระองค์จะให้หายเหนื่อยเป็นสุข พระเจ้าที่ไม่ได้แค่ตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา ไถ่บาปเราแต่พระเจ้าที่จะฟังคำอธิษฐานของเราทำให้เราหายจากความเหน็ดเหนื่อยพระเจ้าจะปลดภาระหนี้สินแอกทั้งหลายที่ทำให้เราไม่สามารถมีความชื่นบานในการดำเนินชีวิตไม่มีสันติสุขของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตพระเจ้าจะยังช่วยเราอยู่ ฉะนั้นให้เรารอคอยพระยาเวห์ รอคอยการช่วยเหลือของพระองค์ อธิษฐานกับพระเจ้า ใกล้ชิดพระองค์ พึ่งในพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ ให้เรามีใจ มีความเข้มแข็งและมีใจกล้าหาญที่จะต้องเดิน บนเส้นถนนที่พระเจ้าให้เราเดิน และเราจะเดินอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเราจะเดินอย่างประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ ลงมาหาเรา ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาช่วยเรา นี่เป็นคำเชิญชวนและคำบอกหนุนใจให้เรารอคอยพระองค์ รอคอยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า พระองค์ไม่ช้าและพระองค์ก็ไม่สายเพราะเวลาของพระองค์จะเป็นเวลาที่พอดีที่สุดเหมาะสมที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาทุกครอบครัวที่อยู่ในความยากลำบากที่เราจะมีความเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าจนทำให้เราเข้มแข็งและมีใจกล้าหาญขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเพื่อเราจะมีคำพยานเพื่อเราจะมีการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อจะมีการขอบคุณพระองค์และทำให้อีกหลายคนได้รู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นยังไงจึงขอพระเจ้าช่วยเราด้วยครับ ขอบคุณพระองค์ที่เมตตา ขอฝากเราและพี่น้องของเราทุกคนที่ต้องการการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ ต่อให้เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงรู้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเรานะครับ สวัสดีครับ